น้อมกราบนมัสการท่านสมณะค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครุทุกท่านค่ะ และเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะแพมขอโอกาสมาส่งการบ้านเรื่อง อยากปลูกขี้เหล็ก เหตุการณ์ก็คือว่า แพมน่ะบอกแม่ว่าจะปลูกต้นขี้เหล็กไว้ด้านข้าง แล้วก็ปลูกต้นกล้วยไว้ตรงกลาง ทีนี้แม่ก็เลยบอกกลับมาว่าไม่ต้องปลูกขี้เหล็กหรอก มีเยอะแล้ว ปลูกแต่กล้วยก็พอ แล้วทีนี้กิเลสก็เข้าค่ะ กิเลสมันก็เถียงแม่ในใจนะคะ มันบอกว่ามันดีนะ เวลามีคนมาสั่งขี้เหล็กน่ะ จะได้มีให้ลูกค้า ไม่ต้องฟังแม่หรอก ปลูกเลย ปลูกเลย เมล็ดก็มีแล้ว แค่หย่อนเมล็ดลงดินก็จบแล้ว กิเลสมันบอกว่าอย่างนี้ค่ะ แพม แพมก็ แพมก็สอนกิเลสไปว่า ดื้อเหมือนกันนะเอง ทีนี้ชัดหรือยัง ไปว่าแต่เด็กดื้อ เราไม่ดื้อนะ แล้วสิ่งที่เองกำลังไม่ทำตามแม่ นี่คือดื้อไหม กิเลสมันก็ยอมรับว่า มันคือมันชัดในสภาวะมันก็บอกว่า ดื้อ แต่มันก็เถียงอีกนะคะ มันบอกว่า แต่เราดื้อไม่อันตรายเหมือนเด็กนะ แพมก็สอนมันต่อไปว่า อันตรายมากกว่าอีก เพราะดื้อคือการอยากได้สุขลวง พอได้สุขลวงก็สั่งสมทุก วิบากร้าย เรื่องร้าย โรคร้าย นี่อันตรายของจริง อันตรายตั้งแต่ คิดตามเองแล้วทุกข์ใจแล้ว ชัดไหม กิเลสมันก็บอกว่าชัด แล้วทีนี้แพมก็สอนมันต่อว่า แล้วปัจจุบันนี้เองกำลังอยากได้สุขลวงที่ได้ปลูกขี้เหล็ก แล้วก็ ทุกข์ใจที่ไม่ได้ปลูกขี้เหล็กใช่ไหม กิเลสมันก็บอกว่าใช่ แพมก็สอนมันต่อว่า แต่ก่อนก็เคยได้ปลูกแล้ว ตั้งหลายต้นนะ ตอนนี้พอเองไม่ได้ก็ทุกข์ แสดงว่าสิ่งที่เองบอกว่าถ้าได้ปลูกจะสุขไม่มีจริง ลวงหลอกมายาชัดๆ ต้นที่เองควรปลูกมากที่สุดก็คือต้นพุทธะ ปลูกต้นพุทธะในใจ ด้วยการเลิกอยากได้สุขลวง จะได้เลิกทุกข์ จะสบายกว่า เป็นวิบากดีกว่า น่าทำกว่าแบบของเองไหม กิเลสมันก็บอกว่า น่าทำตาม ค่ะ สรุปก็คือว่า <laughs> ยินดี ค่ะ ยินดีมาปลูกต้นพุทธะในใจแทนค่ะ ด้วยกันยอมแม่ค่ะ จบแล้วค่ะการบ้าน สาธุค่ะ
อ้าวสาธุสบ
ได้เห็นได้เห็นมุมดื้อตัวเองค่ะพี่ขวัญ
สบายไหมล่ะเวลาเวลายอมสบายไหม
ค่ะ เวลายอมน่ะสบาย แต่เวลาดื้อนะคะ ไม่สบายค่ะ มันมันชัดมากเลยค่ะ
เออนี่แหละ คนที่โง่ที่สุด คือคนที่ไม่แคร์ใครตอนไม่ยอม
ใช่
คือไม่แคร์ใครมันก็โง่ไง เออ แต่พอเรายอมเราแคร์คนอื่น เราก็บรรลุธรรมแค่นั้นเอง ง่ายไหม บรรลุธรรมเนี่ยแค่ยอมได้ง่ายไหม
ถ้ายอมได้นะมันง่ายแต่ว่ากว่ามันจะยอมน่ะกิเลสมันไม่ยอมนะคะ
เออ เราจะต้องดีแล้วที่มันไม่ยอมเราจะได้เห็นมัน เราก็สอนไปเรื่อยๆ คนที่ไม่ค่อยยอมคนอื่นเนี่ย จะเป็นคนเลี้ยงยาก ปัญหาเยอะ ป่วยก็รักษายาก จริงไหม
จริงค่ะยิ่งยิ่งไม่ยอมมันมันทุกข์อยู่ในใจแล้วมัน มันทุกข์เด่นปังเลยนะคะ
เออ มันอึดอัด มันจะอกจะแตกนะ บางทีได้งานก็จริงนะ แต่มัน มันไม่โล่ง มันอึดอัด ยิ่งจะเอาเถียง เอาจะเอาชนะคะคาน ยิ่งถ้า ถ้าหยาบกว่านี้เถียงออกไป พูดออกไป เพื่อจะเอาดีมา เอาดีตามตัวเองว่าเนี่ย เหนื่อย เหนื่อย เลี้ยงก็ยาก สอนก็ยาก ใครจะไปกล้าสอนนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะต่อไปก็จะไม่มีคนกล้าสอน
เออ
<laughs> เขาหมู่ก็จะทิ้งให้ทุกสอนแทนนะทีนี้
คน ใช่ พอทุกข์สอนแทนก็เจ็บป่วยเข้าไปอีก ทรมาน นะฮะ ดังนั้นดีแล้วล่ะ พวกเราฝึกเป็นคนเลี้ยงง่าย เนี่ย คนวรรณะเก้าเนี่ย ต้องเป็นผู้เลี้ยงง่าย บำรุงง่าย เลี้ยงง่ายนั่นหมายความว่า เลี้ยงง่ายทั้งรูปทั้งนาม ร่างกายก็แข็งแรง จะกินอะไรก็สมดุลง่าย จิตวิญญาณก็แข็งแรง จะปรับจากคิดผิดเป็นคิดถูกก็ง่าย เห็นไหมในเลี้ยงง่ายจะมีทั้งรูปทั้งนาม บำรุงง่ายก็มีทั้งรูปทั้งนาม บำรุงง่ายเนี่ย จะกินอะไรเข้าไปที่มันสมดุล มันก็สมดุลได้เร็ว บำรุงง่าย จิตวิญญาณเวลาฟังธรรมหรือมีผู้ใดมา มาบอกข้อมูลให้เราแก้ไข ก็แก้ได้เร็ว ก็เป็นคนบำรุงง่าย เนี่ย คนวรรณะเก้าจะเป็นอย่างนี้ นะ ว่ามีศีลเคร่งอะ ศีลเคร่งนี่คือ คือเคร่งมาแก้ไขตัวเอง แล้วก็แคร์ผู้อื่น อย่างเงี้ย นั่นแหละ คือ คือคนวรรณะเก้า อยากเป็นไหม คนวรรณะสูง
อยากเป็นค่ะ
เออ นี่แหละ เราก็จะได้เป็นคนที่วรรณะสูงที่พระเจ้าสรรเสริญ เป็นคนวรรณะงาม วรรณะสูง ไม่ใช่คนวรรณะไพร่ คนวรรณะไพร่นี่คือคนที่เอาแต่ใจ คนต่ำทราม เลี้ยงยาก บำรุงก็ยาก สอนก็ยาก ไม่มีใครอยากสอน เนี่ย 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 เหมือนกับใครตอนเนี้ย เออ คนวรรณะทราม เป็นปัญหาระดับประเทศอยู่ ใครบอกก็ไม่ได้ ใครสอนก็ไม่ได้ เอาแต่ใจ ขี้ขลาดตาขาว เป็นคนเลี้ยงยาก สอนยาก ไม่มีใครเอาภาระหรอก เออมีแต่พวกเราเนี่ยเอาภาระช่วยมาติมาข่มมาสอนอยู่เนี่ย นะแม้แต่คนเลี้ยงยากเนี่ย นักปฏิบัติธรรมก็ต้องช่วยนะ ช่วยติช่วยข่ม ช่วยเบรกในสิ่งที่เขาทำชั่วอย่าให้เขาทำชั่วมากขึ้นต้องเอาภาระ ถึงจะเลี้ยงยากเราก็ต้องช่วยไม่งั้นมันเสียหายหนัก นะอ้าว วันนี้น้องแพมทำได้ดีแล้วจ้ะ
ขอบพระคุณครูและพี่น้องทุกท่านค่ะ
อ้าวสาธุ